ผักเด้อจ้าผักเด้อผักเด้อผักสดๆจากสวน
เอาได้ผักอีหยังมาขายได้หลายยายมื้อนี้นะ
หลายอย่างค่ะตั้งแต่ผักอีตูพี่ละ
โอ้ย
มามาซอยอุดหนุนยายแหน่
บ่เมื่อยบ่หาผักมาขายซุมื้อแบบนี้
เมื่อยก็สิเฮ็ดจั่งใดก็ต้องหาเลี้ยงเจ้าของ
โอ้ยจังแม่นขยันหาคักดอกลูกเต้าก็บ่มีจักสิขยันหาอีหยังกระดอกกระเดี้ยตายไปก็เอาไปนำบ่ได้ดอกเงินทองนั่นน่ะจักสิหาอีหยังไปกระดอกกระเดี้ยป่านนั้นจังแม่นขยันโอ้งามอยู่ตัวละผักก็ได้เออว่าแต่เจ้าอั่นปวดหลังปวดแอวนะเจ้าเศร้าไปล่ะ
เศร้าแล้วมีคนแนะนำให้ซื้อยามังกรดำมากินก็ดีขึ้นหลายพุ่นล่ะเดี๋ยวนี้ลุกย่างได้สะดวกสบาย
อืมข้อยก็ได้ยินไทบ้านเขาเว้ากันหลายคนอยู่เดะว่ายามังกรดำนี่นะมันดีข้อยว่าสิไปซื้อให้อีพ่ออยู่เรือนกินคือกันหั้นล่ะเลาปวดหลังปวดเอวว่าแต่มันราคาแพงบ่ล่ะยาย
อืม ก็บ่แพงเดะล่ะลองไปหาซื้อมากินเบิ่งเป็นหยัง
อ๋อจ้าจ้าเอาข้าสั้นเอาอันผักอีเลิศนี่ก็ได้นี่ให้ข้อยจักสองกำเดี๋ยวนี้ข้อยสิไปไว้ใส่อ่อมหอย
อืม
กำละจักบาทละยาย
กำละสิบบาท
พอดีละข้อยมีเงินอยู่นี่
อือเอ้า
เอาสองกำนั่นล่ะ
บ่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 ใส่ถุงดอกเนาะ
บ่บ่บ่ใส่ดอกเอาใส่จังสี่ก็ได้เอา
อา
นี่จ้ะยาย
อาๆขอบคุณหลายๆเด้อโอ๊ยอาๆๆขอบคุณขอบคุณที่ซอยอุดหนุนยาย
จ้า ขายหมดเร็วๆเด้อยาย
จ้าเดี๋ยวยายสิไปข้างหน้าก่อนเด้อ
จ้า
แม่ ยายไพเพิ่นมีลูกอยู่บ่แม่นบ่ แม่คือไปว่าเลาบ่มีลูกมีเต้าจั่งซั้น
มีอยู่ใส่ดอกก็บ่เคยเห็นหน้าจักเทื่อ
เอ้า ก็มีล่ะเนาะ แต่ก่อนข้อยเห็นมันดู๋อยู่ แต่เดี๋ยวนี้นี่บ่ค่อยเห็นยายไพเว้าฮอดมันแล้ว
มึงอะจำผิดบ่ถ้าเรามีลูกน่ะเป็นหยังคือปล่อยให้แม่มาเฮ็ดงานหนักแบบนี้หาผักหาหยังมาขายในแดดก็ร้อนเบิ่งแหน่เฒ่าก็เฒ่าเราแฮ่งป่วยออดๆแอดๆอยู่นั่นน่ะ
ว่าไปแล้วก็หลุโตนเลาเนาะ
จังแม่นขยันหาคักดอกลูกเต้าก็บ่มีจักสิขยันหาอิหยังกระดอกกระเดี้ยตายไปก็เอาไปนำบ่ได้ดอกเงินทองนั่นน่ะลูกเต้าก็บ่มีจักสิขยันหาอิหยังกระดอกกระเดี้ยลูกเต้าก็บ่มีจักสิขยันหาอิหยังกระดอกกระเดี้ยตายไปก็เอาไปนำบ่ได้ดอกเงินทองนั่นน่ะ
แม่นหยังล่ะ
อ้าย เจ้าเบิ่งแม่เจ้าดู แต่ละมื้อแต่ละเว็นบ่หาเฮ็ดงานจักเทื่อ ท่าแต่ใช้เงินนำเราแบบนี้บ่ไหวเดะ ยามใดสิมีเงินเก็บจักเทื่อ ถ้าเทื่อเรามีลูก สิเอาเงินไสส่งลูกเรียน ก็บอกเลาเฮ็ดงานช่วยกันแหน่
เออเออเดี๋ยวอ้ายบอกเลาให้ โอ้ยแม่ เจ้าก็มีแต่นอนเว้นแต่เดี๋ยวนี้ คือบ่ไปหาหาผักมาขายซอยกัน หาเงินเข้าบ้านซอยกันพุ่นน่ะ สิมาท่าแต่ข่อยเลี้ยงแบบนี้ข่อยก็เมื่อยเป็นเดะ
มันเป็นหยังเพชรจังสิอยากให้แม่ไปเฮ็ดงานสูหาเลี้ยงแม่บ่ได้บ่แม่ก็เฒ่าปานนี้แล้วแม่สิก็สิยังสิให้แม่ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแข่งกับสูอยู่ติ
แต่เจ้าสิมานั่งกินนอนกินแบบนี้บ่ได้เดะแม่ เจ้าสิมาคาดหวังหยังนำอ้ายเพชร หาเลี้ยงกินตลอดไปบ่ได้ดอกเด้อ
ก็สูเป็นลูกสูก็สิหาเลี้ยงแม่บ่ได้บ่ยามแม่เฒ่าแต่แม่เลี้ยงสูมาตั้งแต่น้อยจนใหญ่แม่คือบ่จมจักคำ
เอาแม่ เจ้าว่าแบบนี้เจ้ากำลังทวงบุญคุณข่อยเดะนี่ ข่อยสิเลี้ยงเจ้าบ่เลี้ยงเจ้ามันก็สิทธิ์ของข่อยตั่ว เจ้ากำลังแข็งแรงอยู่อะออกไปหากินซอยกันพุ่นน่ะ สิเป็นหยังเดี๋ยวนี้
แม่ก็บ่ได้ทวงบุญคุณดอกแต่ว่าแม่อยากให้เจ้าคิดแน่ว่าเฒ่ามาแล้วแม่เนี่ยเฒ่าแล้วอยากให้เจ้าเนี่ยหาเลี้ยงแม่แน่คันเจ้าเว้ายากคันเจ้าคิดว่าเลี้ยงแม่มันยากเจ้าก็บ่ต้องมาอยู่นำแม่ดอก
ห่วย
อดอยากทุกข์ยากแม่ก็สิหากินด้วยลำแข้งเจ้าของ
แต่เขาบอกแนวนี้เดี๋ยวนี้
ไป พากันออกไปอยู่บ่องอื่นซะบ่ต้องมาอยู่นำแม่ดอกไป
ปะอ้าย
ไปเลย
ไปอยู่ข้างนอกนำกันสองคนเถาะสิได้มีอนาคตนำกันจักเทื่อหนึ่ง
ก็ซั่นเจ้าอยู่คนเดียวไปโลด
ไปเลยไปเลยอยู่กูก็สิอยู่นี่ล่ะแท้กูก็เฒ่าบ่แห้งกันล่ะ
คือบ่ไปหาหาผักมาขายซอยกัน หาเงินเข้าบ้านซอยกันพุ่นน่ะ สิมาท่าแต่ข่อยเลี้ยงแบบนี้ข่อยก็เมื่อยเป็นเดะ
เอ้า ยาย คือมานั่งไห้อยู่ผู้เดียวล่ะ
บ่เป็นหยังดอก
อั่น เจ้าคิดฮอดลูกเจ้าติ ข้อยขอโทษเด้อ ข้อยเว้ากับเจ้าแบบนั้นออกไปน่ะ คือข้อยบ่รู้อีหลีว่าเจ้ามีลูก ข้อยบ่เคยเห็นหน้ามันจักเทื่อ
อย่าไปเว้าฮอดมันเถอะลินมีก็ซ้ำบ่มีนั่นล่ะมีลูกก็ได้ว่าแต่มึงอะไปหยังมาล่ะจังมาฮอดพี่
อ๋อ พอดีข้อยว่าสิมาขอเบิ่งยามังกรดำน่ะว่ามันเป็นขวดจั่งใด ข้อยสิไปซื้อให้อีพ่ออยู่เรือนกินซั้นดอก เลาก็ปวดหลังปวดเอวคือกัน
โอ้
ไปยากมายาก
นี่เด้ นี่นี่มันเป็นขวดจังซี่มังกรดำ
อ๋อจ้ะ
อืมแต่ว่ากระปุกนี่ยายกิน เกือบหมดแล้วล่ะ สิได้ไปซื้ออีกจักกระปุกอยู่
จ้ะ ว่าแต่อั่น ยายไปหาซื้อมาแต่ไสนี่นำร้านขายยามันมีขายบ่
บ่นำร้านขายยาบ่มีต้องไปหาซื้อนำตัวแทนเด้อ
อ๋อจ้ะ
เพิ่นมีตัวแทนขายอยู่
จ้ะขอบใจหลายๆเด้อยายคันซั้นก็เดี๋ยวอั่นข้อยไปก่อนเด้อข้อยสิไปหาซื้อยาให้อีพ่อเลา
เอาเอาลิ้นลิ้นเดี๋ยวเฝ้า เดี๋ยวยายฝากอันนี้แหน่เด้อ เดี๋ยวนี้ยายก็เฒ่าแล้ว จักสิอยู่นำหมู่โตได้อีกจักมื้อ เฮียนเนี่ย เฮียนยายเนี่ย <coughs> กับทีนะสามไร่ ยายฝากไว้ให้บักเพชรมันแน่เด้อ แต่บักเพชรมันกลับมา ถ้าเกิดยายอยู่นำหมู่โตบ่ได้โดน เพราะว่ายายมันโรคนั่นโรคนี่ มันโรคหลายจักสิอยู่นำหมู่โตได้อีกจักมื้อ แต่บักเพชรมันกลับมายายฝากไว้ให้บักเพชรมันแน่เด้อ
จ้ะยาย ถ้ามันกลับมา จั่งใดก็เดี๋ยวข้อยสิบอกมันให้ดอกเด้อ
ขอบใจหลายๆเด้อลินเด้อ ไปยายก็บ่มีหยังดอก
ดูแลสุขภาพเด้อยาย
จ้ายายสิพยายามดูแลเจ้าของ ถ้าเกิดยายบ่ไหวก็ มาเบิ่งยายนำเด้อเด้อ
จ้ะยาย
ยายก็จักสิอยู่ฮอดมื้อใดดอก หาเช้ากินค่ำอยู่แต่เจ้าของจั่งซี้ล่ะ ได้น้อยก็สิกินไปตามน้อยเท่านั้นล่ะ มีลูกก็ส่ำบ่มี
แม่อยู่หม้องใดลูกอยากตอบแทนพระคุณอีแม่ หาหยังเทียมทอบ่ได้ดอกเด้อ ยกมือใส่หัวขอโทษซุอย่างที่ลูกเคยเฮ็ด ให้แม่เสียใจ เสื้อผ้าจนเก่าลูกบ่เคยเปลี่ยนซื้อให้แม่ใส่แนวอยู่แนวอยากที่เจ้าจมหา มื้อนี้ได้ปากทูบเอิ้นใส่ แม่เอ๋ยมาเด้อ
โตมาหาผู้ใด
มาหายายไพครับ เลาอยู่บ้านบ่ล่ะ
แล้วโตแม่นผู้ใดล่ะ
ผมกับลูกชายเลาเดะ
บักเพชรแม่นบ่
แม่นครับน้า
อั่น น่าเสียใจนำเด้อ แม่โตอะ เลาตายได้ปีกว่าๆแล้วล่ะ
อย่าปล่อยจนเห็นโลงศพจังลังเด้อน้ำตาข้าแต่ก่อนแต่ขี้ตอนแม่อยู่นำบ่เคยเป่าเคยป้อนดูแลตอนเพิ่นป่วยขาดแม่มื้อนี้ลูกผัดอยากเฮ็ดนา
แต่ก่อนเลาสิตายอะ เลาก็ได้สั่งเสียน้าไว้ ว่าสมบัติที่เลามีเทิงเบิดอะ เทิงที่ไร่ที่นาอิหยังเนี่ย เลายกให้โตเบิดนั่นล่ะ
อีหลีตินะ โอ้ยผมนี่ดีใจบักหลายเลย เฮียนหลังนี้เป็นตาขายได้หลายอยู่เด้นี่ เดี๋ยวผมโทรบอกเมียผมก่อน ขอบใจหลายๆเด้อนะ
เวรกรรมแท้ๆเลย คนเป็นแม่ ห่วงลูก จนวินาทีสุดท้ายของชีวิต แม่ลูกสิผิดปานใดแม่ก็บ่เคยซังให้อภัยลูกตลอด ผิดกับคนเป็นลูก ที่เห็นแม่ตายกลับดีใจที่สิหมดภาระ คนแบบเนี้ย จั่งใดก็ตกนรกคักๆบ่เหลือแท้ๆ
วาสนาได้เกิดมาเป็นผู้ข้าบ่ลืมพระคุณพ่อบ่ลืมพระคุณแม่อันยิ่งใหญ่ให้จำว่าความตายนี้มันแขวนคอสุบาทยังอย่ามั่งสร้างแต่ความทุกข์ให้พ่อแม่เพิ่งคิดนำ คุณแม่มีล้นฟ้าไกลดอกห่างภูเขาเฝ้าตอบแทนผู้เฒ่าก่อนเจ้าสิบ่ทันสายจังเฮาตอนนี้ที่ยังแต่พอขาดแม่มีสุอย่างแท้แท้แต่ขาดผู้ซื่นโซ